ไม่ได้ไม่ได้ เออรถติดติดเย่มาก หนึ่ง นั่นนั่น ได้กี้ไปเมื่อไรว่าลงว่าจีลง นั่นนั่น ได้กี้ไปดินขาวไปดินขาวไปดินขาว ไปดินขาว ไปเร็วเร็วเร็ว ถอยหลังถอยหลัง นั่นนั่น ไปนั่นนั่น นั่น นั่น รถติดไม่ แค่นี้รถก็ไม่ติดแล้ว เนี่ยอะไรเนี่ย ทำไมต้องได้ตกหลุมอีก โอเค เรือรถติด รถติดไป ไอ้ชุดเพื่อนนิกกี้ถึงเวลาชุบได้ เออ โอเคไอ้อ้วนนั่งตรงข้างหลังเด้อ ไอ้อ้วนเอามือเอามือออก โอเคไปไป กลับไป กลับไปเหมือนเดิม รถติดนะ นั่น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  เติมน้ำมันเออ นิกกี้มาเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันตั๋ว ตุ๊ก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  เออ เออเออ เออ รถติด รถติดเหรอดิกกี้ ใช่ เออเออโอเค อ่าเด้อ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 
รถติดแล้วรถติดละ
ช่วยกันช่วยกัน ไปโน่นดิกกี้ไปตรงนี้ข้างห ทางนี้ไป โอเคไปต่อ
ระวังเจ็บ
เออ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 ไอ้อ้วนระวังนะ เติมน้ำมันจะ ฉันอยากยอมตกลงไป นิกกี้ช่วยกันช่วยกันนิกกี้ถอย ว้ายอย่าเป็น ไอ้อ้วนเดี๋ยวไอ้ยักไปไปอยู่ตรงนี้ ไป ไป เลี้ยวขวาน ฮะรถติดอีกแล้วเหรอ รถติดเหรอ ฮะ โอ้ยอันนี้อะไรชุกปะ เร็วเร็ว ไป โอ้ยโยโยโย แม่ปีเตอร์มันเป็นอย่าง
ปีเตอร์เจ็บขาลูก
แล้วมันโดนอะไร
โดนหมากัด
โอ้ยดิกกี้ โอ้ยมาช่วยกัน น่าโกรธจ้ะ
น่าสงสาร
เออ ช่วยกันเร็วดิกกี้ ช่วยกัน
แม่ น่าโตจ๋า
อาตรงหมามีโจ
น้องสารปีเตอร์เหรอลูก อืมขาขาดเลยหรือเปล่าลูก
ไปดิกี้ ไอออน
จาอัวปิโต
ดิกกี้ชุกไปป้าไอ้อุ่นเลย
จาอัวปิ
ไปกี้มาต้องหรอกไอ้อ้วนมาเป็นยังไปบังปีเตอร์
จาอู แม่
หืม
จาอัวปิโ
ดิกกี้มาเร็วมาต้อง
โอ้
ตใจ
รักปีเตอร์
จาอัวปิโตโกปิโต
รถติดละ
โยโกปิโก
ไปแม่
โตนะโกตา
โอ้ยจุก ไฟแดงไฟเขียวแล้วดิกกี้
อี
ไอ้ตัว อ้าว น่าตกใจ ดิกกี้เร็ว ไฟเขียวแล้ว ไฟแดง
มาหันหน้ามา bye bye แม่หน่อย
ไปตลาดนัดก่อนไฟเขียวแล้วนะ
bye bye
ไม่มาจะจะ ได้แล้ว
เอมเอมอย่าไล่น้องไป
ไอ้อุ่นลงก่อน ไม่ ออกแป้วอยู่อ่าปิงปอง นิกกี้ชุก เดี๋ยวนี้จะชุกไอ้อุ่นไปด้วยกัน ไอ้ถุยด้วยกันไป โอ้ยเจ็บ โอ้ยไอ้อ้วนไปแล้ว วิ่งไปเลย
จะไปไหนกันจ๊ะเด็กๆไปตลาด
ไปตลาดไอ้ไปตลาดนะ
อย่าขับรถเร็วนะ ระวังรถชนหมา ไปได้ ไปได้เลย
ไปเลย เบบี้ ไอ้อ้วน
<laughs> เกือบตาย รถเสียหรือเปล่า รถเสียหรือเปล่า
รถเสียรถเสีย
อ่ะจอดซ่อมหน่อย จอดซ่อมหน่อย เห็นไหมนี่นี่ท่อท่อรถนี่มันหลุดนี่สีขาวๆนี่ อ่านิกกี้ซ่อมรถหน่อย
เปิดเพลงฟังรอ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  เอื้อ จิกกี้ขับรถ
ไปไปได้
จิกกี้ไปได้ โอ้
เข้ากองขยะแล้ว
เก๋ อีกแล้ว โอ้แม่ไม่เก๋โอ้ยเจ็บหัวจัง
หืม
ชน ชน เหยียบตีน
แม่หมดการ์ด
เลี้ยวขวา จิกกี้เลี้ยวขวา
ไฟ